สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนคะวันนี้มาพบกับคุณครูดาวกันอีกแล้วนะคะในการเรียนสังคมออนไลน์ by ครูดาวกันค่ะ การเรียนรู้สังคมป .หนึ่ง นะคะไม่ได้หยุดนิ่งแค่เรื่องสองเรื่องนะคะเรามีสิ่งต่างๆมากมายที่ต้องเรียนรู้กันค่ะอย่างเช่นในวันนี้ครูดาวอยากจะให้นักเรียนได้รู้เรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรนะคะการใช้ทรัพยากรอย่างรู้ค่า เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะเราจะทำยังไงให้ เด็กๆนะคะรู้จักการใช้ทรัพยากรอย่างรู้ค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะก่อนอื่นเด็กๆก็ต้องรู้จักกับคำว่าทรัพยากรกันก่อนนะคะทรัพยากรก็หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ สำหรับในระดับป .หนึ่ง นั้นนะคะเราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของทรัพยากรส่วนตัวนะคะเอ๊ะเด็กๆว่า มีด้วยเหรอคะครูดาวทรัพยากรส่วนตัวมีค่ะทรัพยากรส่วนตัวก็คือสิ่งของที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองนะคะอย่างเช่นเสื้อผ้าแปรงสีฟันสบู่กระเป๋ายางลบรองเท้าของลูกๆนั่นเองค่ะอ่า และนอกจากนี้นะคะเรายังจะต้องใช้ทรัพยากรอย่างถูกต้องประหยัดและคุ้มค่าในเรื่องของการใช้ทรัพยากรส่วนรวมด้วยนะคะส่วนรวมในที่นี้หมายถึงทรัพยากรอย่างเช่นพวกน้ำไฟฟ้านะคะน้ำมันนะคะสิ่งต่างๆที่เราต้องใช้ร่วมกันนั่นเองนะคะโดยเฉพาะบางอย่างที่ใช้แล้วหมดไปเราจึงต้องมาช่วยกันใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่านั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะครูดาวก็ได้ฝากคลิปวิดีโอนะคะที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติการรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเด็กๆจะใช้ยังไงนะทรัพยากรนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่าเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเด็กๆอย่าลืมตั้งใจเรียนและดูจนจบคลิปนะคะขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ น้องๆลองมองไปรอบๆตัวของเรานะคะ เห็นสิ่งของต่างๆที่มีประโยชน์บ้างไหม สิ่งเหล่านั้นก็คือ ทรัพยากรในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ
เรามารู้จักความหมายของทรัพยากรกันก่อนนะคะน้องๆ ทรัพยากรก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่มีค่าและมีประโยชน์ต่อมนุษย์ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่มนุษย์ใช้ล้วนมาจากทรัพยากร สิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราอย่างมากเลยนะคะ ทั้งช่วยอำนวยความสะดวกให้เรา ทำให้เราได้ทำกิจกรรมต่างๆที่หลากหลาย แต่สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันบางอย่าง เมื่อเราใช้แล้วก็หมดไป สิ่งของเครื่องใช้บางอย่างก็จำเป็นที่จะต้องใช้ร่วมกันกับผู้อื่นด้วยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ คะ เรามาสำรวจสิ่งต่างๆในห้องเรียนของเรากันดีกว่าค่ะ ว่าในห้องเรียนของเรามีทรัพยากรอะไรกันบ้าง
น้องๆ คะ สิ่งต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้น มีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งที่เป็นของใช้ส่วนตัว และส่วนรวม รวมถึงสิ่งบริการสาธารณะทั้งหลายที่อำนวยความสะดวกให้เรา สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือ สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัว อย่างเช่น ดินสอ กระดาษ เสื้อผ้า กระเป๋านักเรียน แปรงสีฟัน ส่วนสิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวมนั้น ก็อย่างเช่น โต๊ะ เก้าอี้นักเรียน อุปกรณ์กีฬาของโรงเรียน สาธารณูปโภคต่างๆ ทั้งห้องสุขา อ่างล้างมือ ตู้น้ำดื่มนั่นเองค่ะ
ช่วยกันเลือกสิ่งของที่เป็นทรัพยากรส่วนรวมให้ทีค่ะ เลือกให้ถูกต้องนะคะน้องๆ วันนี้ในชั่วโมงงานเกษตร คุณครูการดาได้พานักเรียนไปเรียนที่แปลงเกษตรกันค่ะ คุณครูให้นักเรียนนำกระถางและเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ที่ทุกคนนำมาจากบ้าน มาเพาะปลูกลงในดินเรือนเพาะชำ โดยคุณครูจัดบัวรดน้ำ ช้อนปลูก และส้อมพรวนให้นักเรียนขอยืมใช้ได้ตามสะดวก แต่เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องล้างทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง แล้วจึงนำมาเก็บให้เรียบร้อย ทุกคนต่างสนุกสนานช่วยกันใช้ส้อมพรวนดิน และใช้บัวรดน้ำจนชุ่มฉ่ำ เมื่อหมดคาบเรียน นักเรียนทุกคนต่างไปล้างมือที่อ่างล้างมือเพื่อล้างสิ่งสกปรก แล้วก็แวะดื่มน้ำที่ตู้น้ำดื่ม โดยใช้แก้วน้ำของตนเอง ก่อนที่จะเข้าห้องเรียน น้องๆเห็นไหมคะ ว่าในแต่ละวันเราต้องใช้ทรัพยากรต่างๆ ทั้งทรัพยากรส่วนตัว และทรัพยากรส่วนรวมทั้งนั้นค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เราจะเห็นได้ว่าทรัพยากรส่วนตัวที่ใช้ในชีวิตประจำวันในวันนี้ของพลอย มีหลายอย่างเลยค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้าง และทรัพยากรส่วนรวมที่ใช้ในชั่วโมงเรียนงานเกษตรในวันนี้ของพลอย น้องๆทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้าง น้องๆ คะ จากกิจกรรมเมื่อสักครู่ สิ่งของที่เป็นของใช้ส่วนตัวของพลอยก็คือ กระถาง เมล็ดพันธุ์ดอกไม้ แก้วน้ำค่ะ และที่เป็นของส่วนรวมของโรงเรียนก็คือ โต๊ะ เก้าอี้นักเรียน ส้อมพรวน บัวรดน้ำต้นไม้ อ่างล้างมือ ตู้น้ำดื่ม ช้อนปลูก แปลงเกษตร และห้องเรียนค่ะ ดูสิคะน้องๆ ว่าวันวันหนึ่งเราต้องใช้สิ่งของต่างๆ ทั้งสิ่งของส่วนรวม และสิ่งของส่วนตัวมากมายเลยนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
มาถึงกิจกรรมกันอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ
จงพิจารณาว่าสิ่งใดเป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวหรือสิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวม
หนึ่ง สมุดบันทึก สอง อุปกรณ์กีฬาของโรงเรียน สาม ชุดนักเรียน สี่ หนังสือในห้องสมุด ห้า รองเท้า หก กระเป๋าสตางค์ เจ็ด จาน ชาม ที่โรงอาหาร แปด เครื่องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน เก้า เครื่องเล่นที่สนามเด็กเล่น สิบ ดินสอ
เอาละค่ะ มาถึงเฉลยกันแล้วนะคะน้องๆ สิ่งของเหล่านี้เราต้องเคยพบเจอกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ มาดูคำตอบที่ถูกต้องกันนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ส่วนตัวในชีวิตประจำวัน สมุดบันทึก ชุดนักเรียน รองเท้า กระเป๋าสตางค์ ดินสอ สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ส่วนรวมในชีวิตประจำวัน อุปกรณ์กีฬาของโรงเรียน หนังสือในห้องสมุด ถาดอาหารที่โรงอาหาร เครื่องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน เครื่องเล่นที่สนามเด็กเล่น สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตของเรานะคะ บางอย่างเมื่อเราใช้แล้วก็ต้องหมดไป ฉะนั้นน้องๆควรที่จะใช้ให้คุ้มค่า และใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้เป็นคนดีของสังคม และจะได้ช่วยกันรักษาทรัพยากรบนโลกนี้ ให้มีใช้ไปนานๆด้วย สิ่งไหนที่เราจำเป็นจะต้องใช้ร่วมกับผู้อื่น ยิ่งจะต้องรักษาเพื่อให้มีใช้ไปนานๆ ครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้การใช้สิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้อย่างประหยัด และใช้อย่างไรให้คุ้มค่ากันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะน้องๆ สวัสดีค่ะ
แนวทางการมีส่วนร่วมในการใช้พลังงานและทรัพยากรที่มีอยู่อย่างประหยัดและคุ้มค่า มาดูการใช้น้ำอย่างประหยัดและเป็นไปตามความจำเป็นกันก่อนนะครับ ไม่ทิ้งเศษอาหาร กระดาษ สารเคมีทุกชนิด และผ้าอนามัยลงในชักโครก เพราะจะทำให้สูญเสียน้ำในการกดล้างสิ่งเหล่านี้หลายครั้ง สอง ตรวจสอบการไหลของน้ำโดยดูจากท่อน้ำ ก๊อกน้ำ หรือสายยาง หากพบควรรีบบอกผู้ปกครองให้ซ่อมทันที ใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำ เช่น ชักโครกประหยัดน้ำ ฝักบัวประหยัดน้ำ ก๊อกประหยัดน้ำนะครับ รดน้ำต้นไม้ในตอนเช้าขณะที่อากาศเย็น ช่วยประหยัดน้ำได้มากกว่าการรดน้ำตอนแดดจัดนะครับ ปิดน้ำไม่ให้ไหลทิ้งขณะอาบน้ำ สระผม ล้างจาน แปรงฟัน ถูสบู่ ล้างผักผลไม้และล้างจานในภาชนะที่กักเก็บน้ำได้เพียงพอโดยไม่ต้องเปิดน้ำไหลทิ้งตลอดเวลา ใช้น้ำสุดท้ายของการล้างจาน ซักผ้าหรือถูบ้านไปรดน้ำต้นไม้ ซักผ้าด้วยมือและรองน้ำแค่พอใช้ ไม่เปิดน้ำไหลทิ้งตลอดเวลา และนี่คือการใช้น้ำอย่างประหยัดและเป็นไปตามความจำเป็นนะครับ มาดูการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและเป็นไปตามความจำเป็นกันบ้างนะครับ ปิดสวิตช์ไฟและถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า เพราะคุณภาพได้มาตรฐานและประหยัดพลังงาน ถ้าอากาศไม่ร้อนมากควรเปิดพัดลมแทนการเปิดเครื่องปรับอากาศ หมั่นตรวจสอบสายไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เสมอ หากพบว่าชำรุดให้รีบบอกผู้ปกครองซ่อมแซมทันที ใช้หลอดไฟฟ้าประหยัดพลังงาน เช่น หลอดไฟแบบตะเกียบ ไม่ควรพรมน้ำเสื้อผ้าจนแฉะ เพราะจะทำให้สิ้นเปลืองไฟฟ้าเวลารีดผ้า ไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมกันหลายชนิด ปิดตู้เย็นให้สนิท ไม่เปิดตู้เย็นบ่อย ทำความสะอาดตู้เย็นเป็นประจำ และไม่ใส่ของร้อนในตู้เย็นนะครับ และนี่คือการใช้ไฟอย่างประหยัดนะครับ ความรู้เพิ่มเติม ฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า คือ เครื่องหมายการแสดงประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานไฟฟ้าของอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นๆนะครับ มีส่วนร่วมในกิจกรรมหรือโครงการที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้เกิดการประหยัดพลังงานและทรัพยากร เช่น โครงการห้องเรียนสีเขียว เพื่อส่งเสริมทัศนคติและค่านิยม ในการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพแก่เยาวชนของชาติ ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยม โดยผ่านระบบการศึกษาของประเทศ เพื่อปลูกฝังอุปนิสัยในการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพให้ยั่งยืนนะครับ โครงการ ห้าห้าห้า ช่วยลดค่าไฟฟ้าของคนไทย ร่วมใจลดภาวะโลกร้อน ซึ่งมีเป้าหมายรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ ห้า ในช่วงฤดูร้อน เพื่อให้เกิดการประหยัดพลังงานของประเทศ โครงการนำร่องผลิตไบโอดีเซล ตามแนวพระราชดำริ ซึ่งประกอบไปด้วย โครงการช่วยลดภาวะโลกร้อน โครงการปลูกป่าถาวรนะครับ